โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่ออนจะพามาชม อัปเดตร้านใหม่นะคะ ไม่ได้บอกใครแต่ขอ อัปเดตแทน เป็นร้านใหม่ใกล้จะเสร็จแล้ว อุ๊บอุ๊บ อ่าดูนะคะ ดูนะคะ เนี่ย Internet connection is on ทำไมอ่ะ ทำไมอินเทอร์เน็ตถึงมา Connection is unstable ไม่ได้ ไงอ่ะ ก็อยู่ตรงนี้แค่นั้นเหรอ คอมเมนต์ ขอดูคอมเมนต์หน่อย เป็นไง เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมคะ นี่ อ่ะ วิ่งไหมอ่ะ วิ่งไหมคะ วิ่งไหมคะ เออทำไมเขียนว่าอินเทอร์เน็ต ดูไม่ได้อ่ะ ดูก่อน ดูนะคะ ร้านใหม่ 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 แป๊บนึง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  ขอดูตัวเองแป๊บนึงนะคะ นะคะ นะคะ ไม่ได้บอกใครเลย อีฉันอยากจะมาไลฟ์ก็ไลฟ์เลย อ้าว ใคร เห็น แล้วใครโทรเข้ามา ไม่รับก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ ไม่ปฏิเสธก่อนนะ โอ้ย เห็น ฮัลโหล ฮัลโหลน้องต้น สวัสดีครับ เอาเห็นนะ โอเค โอเค ไม่นาน ขอเวลาแค่สองสามนาที ขอเวลาแค่สองสามนาที อุ๊บอุ๊บอุ๊บ love ให้แล้ว โอ้โห มาถึงก็ love เลย ขอบคุณค่ะ ให้ดูร้านใหม่ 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 นี่นะ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ น้องต้นรู้ไหมว่าพี่ออนกำลังจะเปิดร้านใหม่ กำลังทำเปิดร้านใหม่ อันนี้เห็นไหมเห็นไหม ขอบคุณครับ นี่ ถึงนี่เลย ห้าศูนย์สาม โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว สวัสดีค่ะน้องเอ็ม เอ็ม ซี เนินกุ้มมาแล้ว ไงล่ะ สวัสดีจ้าคนสวย แล้วมีคนโทรมา แล้วคือใครโทรมา แล้วพี่ออนก็ ยังทำงาน เดี๋ยวเปิดไปดูก่อนนะ เผื่อมีใครโทรมา
Yeah, it's a little bit deep.
ดูนะพี่นะ
That's, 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 that's the circle, because the diameter from there to there,
ช่างกำลัง ทำให้กันอยู่ นี่สวัสดี ค่ะ
there to there is almost the same.
ใครโทรมาเอ่ย
Yeah,
มีใครโทรมาไหม มาดูร้านใหม่ด้วยน้อง เอ็มมาดูดูดู
You try to get there, from there to there.
ดู นี่คือ เริ่มต้น
Trying to
อยากให้แม่ดูว่าถึงไหนแล้ว Internet connection is bad เหรอ
We can we can we can draw it out after. Or we can
นี่นี่ อินเทอร์เน็ตไม่ไหว เฮ้ย หมายความว่าอย่างไร ตลาดยังไม่เสร็จเลยครับ ยังสวยขนาดนี้เนี่ย ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยนะใช่ไหม สวยสวยสวยนะพี่นา โอเคนะ
The wheels on it.
เตียงทำเอง
Rolling back and forth.
นี่ค่ะ เปิดร้านนู้นใหม่ อันนี้เตียงทำเอง ข้างบนก็ทาสีไม้โอ๊กใช่ไหม ตัดกับ ตัดกับสีขาว ทำเองหมดเลย นี่ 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 สวยๆ สี่นาทีแล้ว เหลืออีกหนึ่งนาที พอมาดูนะคะ ว่าจะเปิดวันที่ นี่ อันนี้เฟอร์นิเจอร์ก็มา อันนี้ของฟรีนะ อันนี้ของฟรีน้อง นี่น้องเอ็ม น้องลาว เอ้ย น้องต้น นี่ของฟรี เราไปเอามาจากบ้านหรอกบางคนเขาย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเอาไปไม่ได้ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมล่ะ เขาก็ลงในอินเทอร์เน็ตว่าใครต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเฟอร์นิเจอร์เหล่าเนี้ย เหล่านี้ฟรีหมดเลย โอ้ยอินเทอร์เน็ตไม่ไหว นี่ ดูนะครับ นี่ เราจะไม่ นี่พี่นา เครื่องซักผ้าสองตัวแล้วก็เครื่องอบผ้าหนึ่งตัว
About something uh, a little bit more uh,
เพราะว่าเครื่องไอ้ผ้ามันต้องใช้เยอะมาก นี่
About something more soft.
เสร็จแล้ว
Soft.
พี่นาน้องวันจะไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ love love มาแล้วก็ไปแล้วนะ วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูว่า ดูด้วย แม่เอ่ยพ่อเอ่ยจะได้ดูด้วย เราจะได้ไม่ต้องถาม เอ้ยไปถึงไหนแล้ว เพื่อนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยไปถึงไหนแล้ว จะได้รู้ว่าเออนี่ถึงนี่แล้วนะ ประหยัด ใช่ใช่ใช่ต้องประหยัดประหยัด
Something.
ไปแล้วนะครับ แค่นี้พี่นา น้องไม่ได้ทำคลิป น้องก็เลยมาไลฟ์เป็นการลงคลิปแทน มันกระตุกหรือว่าเป็นในโทรศัพท์ต้น ของพี่ของพี่ของพี่ พี่จะเดินออกไปนอกร้านแล้วอินเทอร์เน็ตมันไปไม่ถึง อินเทอร์เน็ตไปไม่ถึงนี่สงสัยจะต้องเปลี่ยนบล็อกไปไว้ข้างหน้า
I will stop.
เอ้ยครับ จุ๊บจุ๊บไปแล้วนะคะทุกคน อัปเดตร้านแค่นี้นะ ถึงละ ได้แค่นี้ประมาณนี้ อาทิตย์หน้าจะเปลี่ยน จะเปิด จะเปิดแล้ว ขอบคุณนะคะทุกคน แม่แม่ เอ่อ ก็จะได้แชร์ไปให้ลุงป้าน้าอาได้ดูนะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ใครเข้ามาไม่ทันตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้บอกใคร จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
But she talked about these in the end.